เผยภาพสุดอบอุ่น พ่ออุ้มลูกในอ้อมกอด แววตาความรักความสุขในแบบของตัวเอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บนโลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า Rut Vijitpongsa ที่ได้เผยแพร่ภาพน่ารักของพ่อที่คอยอุ้มลูกแม้ต้องทำงานโดย เฟซบุ๊ก ดังกล่าวระบุข้อความว่า เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวกูบ่นว่าเหนื่อยนั้นนี่แม่งโคตรกระจอกเลย ภาพจากเน็ต ขอบคุณเจ้าของภาพอย่างสูงครับ หลังจากที่ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวนี้ออกไป ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น บ้างก็บอกว่าคนที่ลำบากกว่าเรามีเยอะ บ้างก็บอกว่าเห็นแล้วรักพ่อเลย รู้สึกดีนะกับรูปนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ